อ้าวสวัสดีสบายดีสุเจ้าดี พี่น้องที่ฮักตั้งหลายวันนี้มื้อนี้เฮาก็ได้มาอู้มาลมแอปกัน ก็ยินดีพระเจ้าหลายที่เฮาทุกคนยังมีชีวิตอยู่เนาะวันนี้เฮาก็มีสองก่อเนาะสองคนที่มาอุบคุยแอปกันเนาะ
บายดี สวัสดี สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะครับ
สู้เจ้าดีปีน้องจุปูจุกูน
อ้าวอยู่ดีเนาะไผนี่ไผนี่สองตัวนี่มันเป็นไผนี่
อ้อ อันนี้จันหอมเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไอยอดเนอไอยอดเนอ
เออ อ่ะวันนี้ไอ้ยอดมีเรื่องสังอีมาเล่าให้เฮาฟังนะ
พี่น้องวันนี้เป็นเรื่องมัทธิวบทที่5ข้อ13 สู้เจ้าตั้งหลายเป็นเกลือของโลก ถ้าเกลือนั่นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กับเค็มอีกไม่ได้
อืม
อืม
ตั้งแต่นั้นไปก็จะบ่เป็นประโยชน์หยัง
อืม
มีแต่จะถูกทิ้งให้คนเหยียบย่ำบ่ได้เนาะ
อืม
เจ้า
อืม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 ขอเล่าแถมเตือนหนึ่งอ่ะ
โอเค สู้เจ้าตั้งหลายเป็นเกลือของโลก ถ้าเกลือนั่นหมดรสเค็มไปแล้ว จะปอกมาฮื้อเค็มอีกได้จะฮื้อ ตั้งแต่นั้นไปมีประโยชน์ มีแต่จะถูกทิ้งไปให้กุนเหยียบย่ำ
เป็นเกลือของโลกเนาะ
อืม
ว่าด้วยเรื่องเกลือ เกลือนี่มีประโยชน์หลายอยู่น่ะเนาะ เฮาสามคนอยู่ที่นี่นี่เฮาลองมาคิดแล้วว่าประโยชน์ของเกลือนี่มีสังพ่องอ่ะ
ประโยชน์ของเกลือก็มีหลายอย่าง แต่ว่าที่ค่อยฮู้ทุกมื้อทุกวันเนาะ ที่เฮากินเข้าไปก็ต้องกินเกลือเนาะ
อืม
กินเกลือก็บ่ได้ เพราะ
อืม
อืมอืม
ว่าเกลือนี่มันทำให้เฮากินอาหารแล้วมันมีรสชาติเนาะ
อืม
อืมเอา
เป็นรสชาติที่ให้เฮากินแล้วก็ล้ำเนาะ
ใส่ในกับข้าวเอาใส่ในตังกินของเฮาเนาะ
เออ แม่นล่ะแม่นล่ะ
อืมอืม
แต่มีเกลือนี่จางแจ๊ะและเนาะโอ้ประโยชน์เกลือนี่ดีอ่ะมีสังแถมประโยชน์ของเกลือนี่
อืม แม่นเนาะแม่นเนาะ เก้อนี่ใจอัน
อืม
ล้างเชื้อโรคล้างแผลอีแน่ถ้าเวลาเฮาไปโรงหมอเนาะโรงยุกโรงยาแม่นนะถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นแผลเนาะ
แม่นล่ะ
อืม
หมอก็พยาบาลก็เปิ้นก็อีเอาน้ำเกลือเนาะมาล้างแผลเฮาอีก็ช่วยรักษาแผลของเฮาบ่หือมีเชื้อโรคอีแน่พี่เอ้ยอ้ายเอ้ย
อื มอืมอืมปีอำหันแถมอย่างหนึ่งเกลือนี่นะถ้าเฮาเจ็บคอนี่เนาะเป็นหวัดเจ็บคอนี่นะเอาเกลือมาใส่ในน้ำอุ่นนะแล้วก็ก้นๆๆอมในปากแล้วก็ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าซังก็
เออกะลุกกะลุก
กลุกกลุก เสร็จแล้วก็เอาขวางเนาะกลุกสามสี่เตอโอ้อันที่เจ็บคอนี่หายเนอะ
อ
เกยมาแล้วอันนี้นี่เกยมาแล้วดีแท้
ืมอืมอืมอืม เนาะอันที่เจ็บเขียวก็ใจได้แม่เนาะพี่อ้ำ
อืม ใจได้ยินว่าใจได้อยู่อันนี้สำหรับคนเนาะ
เจ็บเขี้ยว แม่น
แล้ว
เจ้า
ล่ะ
ก็สำหรับอย่างอื่นมีทำก่อ
สำหรับอย่างอื่นก็เอาไว้ฮื้อวัวควายเนาะ
อืมหือโง่หือควาย
เอาไว้ฮื้อมันกินเพราะว่าไอ้วัวควายที่มันลึก <laughs> เอาเกลือเนี่ยไปฮื้อมันกิน
อืม
อืม
แล้วมันก็จะฮู้ความมันก็บ่กลัวคนแล้ว เพราะว่ามันเคยกินเกลือ ว่าเกลือนี่มันมีรสชาติที่หวานอร่อยเนาะ เฮาก็บอกเอาเกลือเนี่ยถุงเกลือเนี่ยโยกให้เขาดู
เสาะเสาะๆไอ้เนาะ
เกลือเกลือเกลือเนี่ยมันก็วิ่งมาหาเฮาแล้ว
อ๋อ โอ
มันลวกแต้่
เนาะ
เนาะลกยังงัวนี่
เนี่ยแหละ อันนี้คือประโยชน์ของเกลือมีจนนัก
โอ้หลายๆว่าไปก็มีที่ยุดเนาะถ้าว่าท่านผู้ฟังฮู้จักประโยชน์ของเกลือแถมหลายอย่างก็บอกเฮาได้เนาะเป็นความรู้หื้อเฮา3คนเนาะก็คนอื่นๆแถมก็มีคิดว่ามีแถมหลายอย่างอยู่ เนาะแต่ว่าวันนี้เฮาบอกมาติดเรื่องก่อนเนาะว่าพระธรรมของพระเจ้านี่มาจากธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่13จ้ายอดในที่นี้นี่เป็นกำขององค์เจ้าเยซูเนาะองค์เจ้าเยซูบอกว่าสู้เจ้าตั้งหลายเป็นเกลือของโลกสู้เจ้าตั้งหลายนี่หมายถึงผู้ที่เชื่อในองค์เจ้าเยซูเนาะ
เจ้า
เป็นเกลือของโลกแล้วก็มันมีรสชาติของมันแปลว่าผู้เชื่อขององค์เจ้าเยซูผู้ที่ติดตามเป็นสาวกก็ว่าคนที่เป็นคริสเตียนมีรสชาติของการเป็นคริสเตียนเนาะของการเป็นลูกศิษย์ลูกหาองค์เจ้าเยซูมั่นใจว่าเป็นแล้วก็อยู่จืดๆจางๆเนาะอันนี้องค์เจ้าเยซูบอกหือกับคริสเตียนว่า เฮานี่เป็นเกลือคือมีรสชาติของเกลือเนอะคือเก็มเนอะเนาะถ้าเก็มก็มีประโยชน์ละเกิดมาก็เสียจัดเกลือเนาะ เนาะแล้วก็เฮาอีมาต้องมาเฮียนแอปกันวันนี้เนาะกูเรื่องที่เฮาเฮียนเฮาศึกษาแอปกันนี่ไปอ้ำก็ว่าเฮานี่จะมาศึกษาว่ามาต้องดูพระเจ้าพระเจ้าเมืองฟ้าพระเจ้าเยซูนี่เนาะหันพระเจ้าเป็นพระเจ้าจะไหน แล้วก็มาต้องดูคนคนนี่เป็นคนจะไหนนิสัยมันเป็นจะไหน เนาะแล้วก็ผีมารซาตานมันเป็นจะไหน แล้วก็อันที่4นี่ก็มาดูว่าแล้วเฮาเฮียนธรรมของพระเจ้าแล้วเฮาอีเอาไปยะอะหยังอีไปเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเฮา เฮ็ดจังหยุดยะอะหยังก็ว่าอีเริ่มยะอะหยังเนาะใจว่าเฮียนไปแล้วก็ จบรักแซบไปเฮาบ่ใครเป็นคนจะนั่นเนาะ มาเริ่มกันอันเรื่องนี้เนาะเรื่องเกือของโลกนี่เฮามาต้องเบิ่งพระเจ้าพระเจ้าในเรื่องนี้นี่เฮาหันพระเจ้าก็ว่าพระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าจะไหน
เฮาหันว่าพระเจ้าเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีสติปัญญาเนาะ เพราะว่าพระเจ้า เยซูสามารถที่จะสอนเรื่องคำเปรียบเทียบ คือคนทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจง่าย เนาะเพราะว่าเกลือเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่แล้วเนาะ
ใช่
บอกว่าทุกชนชาติทุกชนเผ่าเปิ้นก็ใช้เกลือกันหมดเนาะ ฉะนั้นพระเจ้าเยซูเนี่ยเอาสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มาสอนเพื่อให้เขาได้เข้าใจนักขึ้นอันนี้เนาะอันนี้ได้เห็นสติปัญญาของพระเจ้าเยซูอันนี้นะครับ
เนาะ
แถมอันนึงพี่อ้ำก็หันอยู่พระเจ้าของเฮานี่เป็นพระเจ้าที่ใครคือเฮาฮู้คุณค่าของตัวเก่า พระเจ้าเยซูนี่บอกเฮาตรงๆว่า สู้เขาตั้งหลายเป็นเก้อเนอ แปลว่าเฮานี่มีความหมายมีคุณค่ามีค่าของมัน องค์เจ้าเยซูนี่ใครคือเฮาฮู้ว่าเป็นลูกของพระเจ้าแล้วมีค่ามีความหมายต่อโลกนี้ เฮานี่ได้ยินองค์เจ้าเยซูบอกเฮาก็ต้องเจอองค์เจ้าเยซูเนาะ มีสังแถม
ยังมีแหมอันนึงเนาะ พระเจ้าเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ เตือนให้เฮา เนาะเตือนให้เฮา
หันที่ไหนนะ
ที่บอกว่า
ถ้าบ่เก็มแล้วนะกะ
ถ้าเกลือนั่นหมดรสเค็มไปแล้วจะฮื้อกับเค็มอีกได้อย่างไร
อืม
อืมอืม
เนาะที่ท่านว่าอันนี้คือเตือนไว้ก่อนที่ยังมีรสเค็มอยู่เนาะ
อืมคือรักษา
อืมใช่ละ
เพื่อที่ฮื้อรักษาไว้ดีๆเตือนไว้ว่าบ่ต้องคือมันหมดรสเค็มไป
ไว้เนาะ เออ
พระเจ้าฮักเฮาเนาะบ่อยากให้เฮาเป็นเกลือที่บ่มีรสเค็ม
เจ้า
บ่มีประโยชน์ซังเนาะแล้วอีถูกคนอื่นยำแล้ว
อืม
แม่น
ก็เอาแฟตไปเฮเนาะ
แม่นดู
อืมอืม
เตือนให้กับลูกของพระเจ้าทุกคนเนาะ
อืมอืม
อืม
คริสเตียนทุกคนว่าพวกเจ้าต้องรักษาคือมันมีรสชาติที่เค็มตลอดเนาะ
อืม
อืม
คือมีรสชาติที่อร่อยอยู่ตลอดไปนะครับ
อืม อืมอืม ต้องเป็นรสชาติที่ดีเนาะ
มีแถมก็พระเจ้าถ้าพี่น้องมีแถมก็บอกเฮาต้วยก็ได้เนาะ
เจ้า
ไปต่อเนาะอ่ะมาดูคนในเรื่องนี้คนเป็นจะฮื้อ เฮาบ่มีกำว่าคนสักคนแต่ว่าในที่นี้เฮามาต้องว่า คนนี่เป็นจะไหน
ที่พระเจ้าเยซูว่าไว้เนาะคือท่านทั้งหลาย เป็นเหมือนเกลือของโลกเนาะ
อืม
อืมอืม
ท่านทั้งหลายก็คือ หมู่ผู้เชื่อพระเจ้าเยซูอันนี้แหละเนาะ อันที่เขาได้ฟังไปแล้วว่าเกลือนั่นมันมีประโยชน์เนาะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ วันนี้เนาะได้ทำประโยชน์ให้กับคนที่อยู่รอบข้างของเขา
อืม
ได้ขนาดไหนเนาะ
อืมอืมอืม
วันนี้ในชีวิตของเขาเนี่ยที่เขาเป็นคริสเตียนเนี่ย บ่แม่นว่าคนอื่นผิดใจกันแล้วก็เขาก็ไปทำให้คนอื่น ผิดใจกัน อันนั้นนี่นักคือเก่านี่บ่ใช่เป็นเกลือของโลกแล้ว
นักคือเก่าแฮมก็มใจเนาะ
อืม
<laughs>
เออ
บ่มีประโยชน์แล้ว
แม่นเนาะแม่นเนาะ
เนาะอันนั้นคือชีวิตคริสเตียนของเขาคือทุกๆวันเนี่ยเขาต้องเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นตัวนะครับ
อืมอืมอืม
อ่ะ เฮามาดู รสชาติของคริสเตียนเนาะตะกี้เฮาว่านี่เกลือนี่มันใส่ กับข้าวเนาะคือมันมีรสชาติเนาะ มันฆ่าเชื้อโรคมันยาหื้ออันที่เจ็บคอนั้นหายเนาะแล้วก็เป็น เอาน้ำหื้องัวกินเนาะมาหื้ออาหารเน่าเสียเนาะเฮามาดูว่าคริสเตียนก็ว่าลูกของพระเจ้านี่มีรสชาติจะไหนเฮาต้องเป็นคนมีรสชาติจะไหน เคยได้ยินก่อว่า คริสเตียนกะเฮาก็ใครเป็นอยู่แต่ถ้าเป็นคริสเตียนแล้วนี่เขาบ่ขี้จุนี่
โอ้
นี่เป็นแบบอย่างให้เขาเนาะ
อันเขาก็เลยบ่ใครเป็นคริสเตียนหรือก็ว่าคนเชื่อพระเจ้าเยซูนะ
อ๋อ
อันนี้แปลว่าคริสเตียนเป็นคนซื่อสัตย์
อืม
มีสัจจะ บ่ขี้จุ
รสชาติของชีวิตของคริสเตียนก็คือมีความฮักเนาะมีความเมตตา มีความช่วยเหลือคนอื่น บันเตื้อก็คนอื่นบ่มีเสื้อผ้าใส่เนาะหน้าหนาวแล้วเนาะเปิ้นก็จะมีเสื้อผ้าไปบริจาคไปช่วยเหลือคนทุกข์ยากอันนี้คือมีความฮักความเมตตาของหมู่พี่น้องคริสเตียนเนาะ
มีรสชาติของคริสเตียนเนาะ
ถ้าอู้ถึงเกอนี่เฮาก็ต้องคิดว่าเกอมันต้องเก็มอีเนาะถ้าเปรียบเกอเป็นตัวของเฮาเป็นผู้ที่เจอในพระเจ้าเยซูแล้วนี่เฮามีหมู่อีเนาะตีเขาบ่เจอพระเจ้าเยซูแต่เฮานี่เจอในพระเจ้าเยซูอีเนาะมันใจว่าอยู่กับหมู่เฮานี่เกอของโตเก่านี่จางลงจางลงนี่เฮ็ดตามโลกไปเนาะเปิ้นกินเหล้าก็กิน เนาะเปิ้นสูบยาก็สูบอีเนาะ กับนี่เปิ้นผิดหัวกันก็ไปเอาเลยเอาเลยอีก็ใจแม่นะพี่น้องเอ้ยเนาะไอยอดเนาะตัวของเฮาต้องเป็นเกลือที่มีรสชาติเก้มคงความเก้มไว้มีประโยชน์ที่ดีอีแน่
รสชาติคริสเตียนนี่จะเหลือคนอื่น
มีความฮักเมตตา
มีความฮัก ฮักเพื่อนบ้านฮักคนเนาะไผที่เป็นคนนี่ฮัก ก็ว่าเอ้ยคนนี้มันจังมันบ่ฮักก็ใจเนาะฮักมันเลือกเนาะ มีสังแถม
ไปเยี่ยมเยียมพี่น้อง ไปหนุนใจ
แสดงความฮัก
ไปอธิษฐานเพื่อ อันแน่เนาะ
มันเล่นจูเนาะ
โอ้
อันนี้นี่สำคัญหลายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นละ
ซื่อสัตย์เนาะ
ซื่อสัตย์ในกูของโตเก่าเนาะ
ยกโทษเนาะ
แม่นเด้อ
บ่ถือโทษโกรธแก้แค้นคืนรู้ อันนี้ลูกขององค์เจ้าเยซูนี่ต้องยกโทษอภัยให้กันเนาะ
แฮมอย่างปีอำเมยบ่โลภใครมังใครมีเนาะมั่วเล่นการพนันเล่นไพ่อาเล่นหวยอาเนาะโอ้อันนี้นี่ บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเฮานี่มาถาโลภพระเจ้าเลี้ยงเฮาจะนายเฮาก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงเฮาจูมือจูวันก็ป้อแล้วเนาะ
ใจแล้วใจแล้วถ้าเขาว่าเอ๊ะอันนั้นกะอันนั้นแปลว่าบ่มีรสชาติของคริสเตียนแล้วนะบ่มีรสชาติของเกลือละเขากำลังยำเฮา เนาะอันนี้ล่ะความหมายของเรื่องนี้เนาะ
แม่นโด
เนาะเฮาต้องมีความฮักเฮาต้องยกโทษอภัยให้เปิ้น เฮาต้องช่วยเหลือ ซื่อสัตย์อีกอะบ่ขี้โกงบ่โลภเนาะ บ่ว่าหายคือเปิ้นเนาะ มีน้ำใจช่วยเหลือไผเป็นจังก็ไปช่วยไปช่วยทำท่าทาเนาะไปเลยเนาะ แล้วก็มีแถมหลายอย่างที่เป็นรสชาติของคริสเตียนแถมอันนึงเนาะก็ย้อนว่าเฮ็ดได้ตั้งหมดนี่นะคนตั้งหลายก็เฮ็ดได้นะจันหอมเอ้ยยอดเฮ้ยใจว่าพี่น้องคริสเตียนอย่างเดียวที่เฮ็ดได้นะ แต่คนตั้งหลายนั่นมีบางเตื้อเขามีข้อจำกัดข้อจำกัดนี่แปลว่าถ้าเขาเฮ็ดดีกับเฮาก็เฮาก็เฮ็ดปอกขึ้นไป ก็ว่าเฮาเฮ็ดไปก็ย้อนว่าเฮาเคยได้บุญตั้งหน้าเคยได้สร้างตั้งหน้าเนาะ แต่ว่าลูกขององค์เจ้าเยซูนี่ ฮักเปิ้น จ้วยเหลือเปิ้น เป๋นเกลือหื้อเปิ้นนี่ ก็ย้อนว่าความฮักขององค์เจ้าเยซูเนาะ เฮาเฮ็ดเพื่อพระเจ้า บ่ใจ้เฮ็ดเพื่อใค่ได้สังปอกคืนมานะ
แม่น แม่น
มีตัวอย่างก่อว่า เอ๊ะ เฮาเป๋นเกลือคริสเตียน เป๋นเกลือในหมู่บ้านเฮานี่เป๋นจะหื้อ
ในหมู่บ้านของเฮาเนาะ ถ้าเฮาเป็นเกลือ เป็นแบบอย่างหื้อกับคนอื่นเนาะ บางเตื้อการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวของเฮาเนาะ การดูแลลูกเนาะ บางเตื้อการดูแลลูกของเฮาไปด่าปุ๊บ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  <laughs> อันนั้นก็เป็นแบบอย่างที่บ่ดีหื้อคนอื่นแล้ว แต่ว่าเฮาฮักลูก เฮาสอนลูกด้วยน้ำธรรมของพระเจ้าเนาะ พาลูกให้มันเติบโตขึ้น อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่คนอื่นดูไว้เนาะ บ้านเฮาเนาะ บางเตื้อทะเลาะกันนี่มีจานบินไปบ้านปุ้นเนาะ
ปิ้ว
ปิ้วไปข้างล่างบ้างเนี่ย
ลงข้างล่างเนาะ
ได้ยินเสียงกึ้งกังกึ้งกัง มีอันอย่างที่บ่เข้าใจก็อย่างที่เฮาว่าไปแล้ว คือต้องหื้ออภัยกันเนาะ ต้องฮักกัน อันนี้คือเป็นแบบอย่างที่เปิ้นก็ได้เห็นอยู่เนาะ บางคนก็กำลังที่จะดูเฮาอยู่เอี้ยเนาะ
เจ้า เปิ้นผ่อเฮาอยู่เนาะ
แม่นละ
คริสเตียนเนาะ การอู้การจานี่ก็สำคัญเนาะ ว่าเฮงว่าบ่ดี กำหยาบคายเนาะ ว่าไปแล้วก็ใส่ร้าย แล้วก็ โอ้ เวลาเปิ้นนินทาเล่าขวัญกันตี้ไหนนี่ สังก็ไปก่อนเนาะ เนาะ อันนี้ก็บ่ได้เป็นตัวอย่างตี้ดี
ถ้าสมมุติว่ามีคนนี่เยียะหื้อเฮานี่เสียใจเนาะ โมโหอี้เนาะ เฮาก็ต้องใจเย็นๆ เนาะ นับ 1 ถึง 10 นับ 1 ถึง 100 เนาะ บ่ใจ้ว่าเฮ็ดกะตามใจโตเก่า อู้ไปด่าไปหื้อมันสะใจ เอาเลย เอา เอา อี้เนาะ ก็บ่ได้เนาะ เฮาก็ต้องฮู้จักควบคุมโตเก่า ควบคุมอารมณ์ของโตเก่าตวยนะ อันนี้ก็สำคัญเนาะ ซ้ำเตอจันก็เป็นอยู่นะ ปี้อำเอ้ย
ต้องบังคับตัวเองเนาะ
ใส่ไปเลยเนาะ
แม่นโอ้ แต่ก็ขอหื้อพระเจ้าจ้วยนะ
เปิ้นว่ามาเฮาว่าตอบ ปุ๊บ ต้มตันได้กึ๊ดเนาะ
โอ้ ปะโถ ปะโถ เนาะ ซ้ำกำนี่ ปะโถ
เฮาชนะเหียเนาะ เฮากล้าเนาะ
<laughs> แล้วก็มาฮู้สึกผิดทีหลังอีกะ ปี้อำ ว่า แต่ก็บ่น่าอู้จะนั้นอีกะ
เฮาเป็นลูกของพระเจ้าเนาะ แม่น ไปเฮ็ดนั่นแล้ว มันก็รู้สึกผิดเนาะ
ขอหื้อพระเจ้าจ้วยเฮา
ปี้น้องเอ้ย
ยามตี้เฮาอีกึ๊ดบ่ดีนี่ ก็ฮ้องหาพระเจ้าเนาะ ยามบ่ดีก็ฮ้องหาพระเจ้า หื้อพระเจ้าจ้วย พระเจ้าเฮาเป็นพระเจ้าจ้วยเนาะ
เจ้า
มีสังแถม
ในเรื่องนี้เนาะ เขาก็ที่นี่บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือของโลกเนาะ ก็คือว่าคริสเตียนทุกคนเนี่ยเป็นเกลือของโลกเนาะ เราต้องเป็นเหมือนกับที่เกลือเนี่ยสามารถที่จะนำสัตว์ที่ดุร้ายเนี่ยให้กลับมาเชื่อง ให้มาติดสนิทกับเจ้าของได้เนาะ เฮาเป็นคริสเตียนก็เหมือนกันเนาะ คือเฮาต้องนำคนที่หลงหาย คนที่ยังบ่ฮู้จักพระเจ้าเนาะ ต้องประกาศเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฟัง เพื่อที่คนที่หลงหาย คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยได้กลับมาหาพระเจ้าเยซูของเฮา อันนี้เป็นหน้าที่ของเฮาเนาะ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเฮาเป็นเกลือของโลกแล้ว
เจ้า
เนาะ บ่ต้องหื้อเฮาอยู่ล้าๆ อยู่คนเดียวเนาะ เกลือของโลกนี่บ่แม่นว่า เป็นแค่ผู้ใหญ่บ่แม่น เด็กน้อยเนาะมันก็แสดงเป็นเกลือของโลกนี้ได้ประกาศเรื่องของพระเจ้าได้บ่ใช่แค่อาจารย์เท่านั้นที่ประกาศเนาะแต่หมู่เฮาทุกคน
อืม อืม
ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยสามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของคริสเตียนทุกคนนะครับ
เจ้าเจ้า
นิสัยคริสเตียนเนาะนิสัยเกลือนิสัยคริสเตียนสามารถที่จะปาคนมาหาพระเจ้าได้ด้วยเนาะ
แม่นแล้ว
จากตัวอย่างการใช้ชีวิตของเฮาเนาะ
แม่น
ว่าไปก็ยาวไปอันในเรื่องนี้มันก็มีทำร้ายเนาะแต่ว่า เฮามาต้องซาตานผีมารซาตานในเรื่องนี้นี่ เป็นจะฮื้อในเรื่องนี้บ่หันกำว่าซาตานบ่หันกำว่าผีแต่ว่าเฮาหันการงานของมันอยู่ ไอ้ยอดกับจันหอมนี่หันการงานของผีเป็นจังไหน
ในที่นี้เฮาบ่หันเนาะการงานแต่ว่า จิตใจของซาตานเนาะมันมีจิตใจแบบไหน จิตใจของซาตานคือ อยากจะให้เฮาเนี่ยบ่มีรสชาติอยากจะให้เฮาหมดรสเค็มไปเนาะ อย่างเช่นบันเตื้อก็ซาตานใส่ความคิดให้เฮาอ่ะ
อืม
มึงบ่ต้องทำแบบอย่างที่ดีหรอกมึงทำไปก็บ่มีใครเห็นเนาะทำไปก็ทำไป
บ่มีไผหันนั่นน่ะเนาะปะโธ่
อันนี้แหละซาตานก็จะอยู่เบื้องหลังใส่ความคิดให้เฮาเป็นแบบนั้นให้เฮาเนี่ยหมดรสเค็มไป
แม่นอยู่แม่นอยู่ แต่แหมอย่างนึงตีไอยอดว่าอย่าให้หมดรสเก็มนี่เนาะแต่ว่าเฮาไปอยู่ใต้หมู่เพิ่นตีบ่เจอในพระเจ้าอีเนาะถ้าเปิ้นโจรเฮาไปกินเหล้าแอวสาวอีเนาะเล่นการพนันเล่นจู
ไปขายยาเนาะ
ขายยาโอ้เฮาก็เฮ็ดตามเปิ้นเฮ็ดทั้งๆที่ฮู้อยู่ว่ามันผิดอีเนาะแต่ใจเฮาก็บ่สู้ใจเฮาก็ยอมโต้ยเปิ้นไปเฮอันนั้นก็เป็นการของผีนะพี่น้องเอ้ยแม่
มีหลายคนอยู่หลายตีอยู่ที่คริสเตียนเฮาไปกายา กาสาวกาแม่ญิงเนาะกาสาวเนาะ เล่นการพนัน เนาะกาขายขี้โกงโกงตาจัง ก็อยู่ไปการขายของโกงตาจัง เหมือนเป็นเรื่องน้อยๆแต่ว่ามันก็ผิด เนาะสังหมู่นี้ล่ะผีมารซาตานมันตั๋วหื้อเฮาว่าคนอื่นเขาเฮ็ดกันเฮาก็เฮ็ดตามกะเนาะ อันนี้แปลว่าเขาบ่มีรสชาติของคริสเตียนเขาบ่มีรสชาติเกลือที่มีประโยชน์แล้วเขาก็เป็นประโยชน์
แม่นดู
ก็จะมีแต่คนย่ำเนาะ
เจ้า
ในพระธรรมพระเจ้าเยซูอ่ะก็บ่มีกาสั่งก็จะมีแต่คนย่ำไปมาย่ำไปมาดูถูก ก็เป็นจะนี่ละเนาะเฮาบ่ใคร่หื้อลูกขององค์เจ้าเยซูบ่มีรสชาติของคริสเตียนเนาะเดี๋ยวคนอื่นก็ดูถูกอย่างที่เฮาฮู้แหละ ติดคุกไปเฮโดนยิงตายเฮเปิ้นมายึดบ้านเฮ
ครอบครัวแตกแยกเฮโผเลิกกับแม่ลูกอยู่ที่ไหนเนาะ
แม่น
โอ้
ใจ
หลายแท้
บางเตื้อซาตานก็เยียะหื้อหมู่คริสเตียนเนาะ ผู้ที่เชื่อแล้วเนี่ย เป็นลูกของพระเจ้าแล้วเนี่ย มันก็เมื่อมีหมอผี มีเจ้าหน้าที่ มีอะหยังที่บ่ค่อยมักคริสเตียนนะเนาะ กดขี่คริสเตียนว่างั้นเนาะ กดขี่คริสเตียน กดขี่นักๆ เนี่ย บางเตื้อคริสเตียนเองก็มันก็คิดในใจว่า เฮาจะทิ้งพระเจ้าดีกา อ้าว เชื่อไปก็เนี่ย มีคนต่อว่า มีคนใส่ร้ายเฮา มีคนว่ากดขี่หื้อเฮาเนาะ บางเตื้อเขาก็มีความคิดว่า เจื้อพระเจ้าเยซูก็บ่ได้อะหยัง เขาก็จะมีความคิดจะอั้น อันนี้คือซาตานใส่ความคิดหื้อเขา หื้อมันยั้ง แล้วก็หื้อมันถอยกลับไปเนาะ เพื่อที่จะหื้อมันบ่มีรสชาติอะเนาะ หื้อมันกลับไปคือเก่าเนี่ย อันนี้คือความคิดของผีมารซาตานนะครับ
เนาะ ก็วันนี้ก็ปี้อ้ำอยากจะสรุปนะว่า คริสเตียนเฮาเนาะ มีรสชาติ มีนิสัยของคริสเตียนเนาะ องค์เจ้าเยซูใค่หื้อเฮาเป็นคนตี้บริสุทธิ์ ถ้าคริสเตียนเฮาเป็นคนตี้โละหากับฝ่ายโลกนี้ บ่โละหาในทางของพระเจ้า แล้วก็ไปหลงตางไป ก็บ่มีรสชาติของคริสเตียนเนาะ บ่ฮักเพื่อนบ้านเนาะ ขี้โกง บ่จ้วยเหลือ บ่มีน้ำใจ บ่ยกโทษเนาะ มันบ่มีรสชาติ แต่เฮาสามคนอยากหนุนใจหื้อผู้ฟังเนาะ หื้อเป็นคนตี้มีรสชาติคริสเตียนเนาะ เป็นคนตี้จ้วยเหลือเพื่อนบ้าน เป็นคนตี้เต็มไปด้วยความฮัก เป็นคนตี้บ่ขี้โกงเนาะ เป็นคนตี้ซื่อสัตย์กับผัวกับเมีย กับครอบครัวเนาะ บ่ก๊ายา แล้วก็แถมหลายๆ อย่าง เฮ็ดหมู่นี้ย้อนว่าเฮาใค่หื้อเขาฮู้ว่าเฮาเป็นลูกขององค์เจ้าเยซูเนาะ ก็บ่ดีหื้อเฮาเป็นเกลือตี้บ่มีรสชาติ เป็นคริสเตียนตี้บ่มีรสชาติ ก็มีแต่คนอื่นจะย่ำไปตามธรรมพระคัมภีร์นี่เนาะ ถ้าเฮากำลังเป็นคนตี้เกลือกำลังจะหมดรสไป คริสเตียนตี้มีรสชาติไป ยังมีเวลาอยู่ก่อ
ยังมีอยู่ ยังมีอยู่
มีแน่นอน เดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าได้ยินก็แปลว่าปอกกลับมาได้เนาะ สารภาพกับพระเจ้า แล้วก็ขอพระเจ้ายกโทษ แล้วก็กลับมาเป็นเกลือที่มีรสชาติของโลกนี้ได้ ใส่รสชาติหื้อคนในบ้านเฮา เมืองเฮา ครอบครัวเฮาเนาะ
แม่นละ แม่นละ
แม่นโล
ก็วันนี้ก็เต้านี้ก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
ก็ขอพระเจ้าปกปักฮักษาเฮากู้คน หื้อเฮาเป็นเกลือตี้มีรสชาติเค็มเนาะ ก็วันนี้ก็เต้านี้ก่อนเนาะ สบายดี สวัสดีเจ้า
สบายดี สบายดี
เจ้า สูเจ้าดีเจ้า